อย่าบอกนะว่าเปลี่ยนทีมแล้วอะ เออ เอา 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 เอา
เออเอาเลยพี่เอาเลย ฝากเคลียร์บอทบนหอคอยให้หน่อยนะ จะส่องดูป่าทางซ้ายหน่อย โอ้โอ้โอ้
ของยังกากเลยไอ้เหี้ย
โอ้โอ้โอ้
เอาไม่เอาเยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว ไม่เอาอะไร อ๋อ ไปเอาหอยผล บอกพยายามส่งร้อย ไอ้ของเก่าไปแล้ว
เสียงผม เดี๋ยวผมปิดไป
เซฟกุญแจนะ ขอห้องกุญแจนะเพื่อน เจอใครวะ ยังไม่มี บอสบอสบอส บอสบอส เดนเน่เดนเน่เดนเน่ เฮีย เจ็บ
กำลังจะเปิดไปบอกเลยว่าผมขอหน่อย
โอจงมา
ปิดเทอมหรือยัง
เฮียโคตรกระโหลกไอ้สัส กูต้องผ่าตัด
บอท
จากไหนวะ
เคลียร์ให้หน่อย
ไอ้เหี้ย คุณจัด
โอ้ยไม่มีคนเคลียร์บอท
อยู่ดิ เพื่อนผ่าตัดอยู่ ตัดอยู่
ไปเล่น ตัว เอาปืนของบอลเลย
ก๊อฟโรงงานมาโรงงานมา โรงงานมาโรงงานมา ได้ยินเสียงได้ยินเสียง เสียงปืนเสียงปืนเสียงปืน เสียงปืนเสียงปืน เจอว่ะ
มาเอาก๊อกนะ
หมดหมดเหรอ
ก๊อกก๊อกก๊อกบอสอยู่เอามา
ได้มา
แล้วมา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 แล้ว
ตายหนึ่ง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  ที่เต็มที่ กูระเบิดไปเองกูระเบิดไปเอง เต็มที่เต็มที่ตายหนึ่ง กูเห็นสามสี่ตัว ไปเลยสามตัว เวนลายตีน ตายไปแล้ว เน็ตมันเน็ต เจ็บมาก กู มันเยอะระเบิดมันเยอะ กูหมดแล้วว่ะ ทั้งตายไปหนึ่งตัวเอง
ยัง
อ๋อ
ตายไปสองแล้วครับ
สวย ไหนมันอยู่ไหน ปัดต้องหามโนเนมอะ
อยู่ตรงต้นไม้ ตรง ต้นไม้ทางขึ้นอ่ะ เหลือตัวเดียวนะ
ดันผมดันตามอยู่ ดันตามอยู่ครับ
ไม่ได้ฝั่งโน้นนะ
ตาย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
110
ก๊อฟก๊อฟเร็วก๊อฟ
ยังเจ็บตัวนึง ตายตายตาย
ศพผมมีเชือกนะเอาเชือกเอาได้นะ
ใช่
ตาย
ตาย
ก็ไม่ได้มีแก๊งเพียงแค่แก๊งเดียวยังมีพวกของบีเบอร์กับหยองที่เป็นหลีกพวกเลย เผชิญหน้ากับยีราฟที่ต้องโดนแย่งตัวกัน ตอนแรกๆก็แค่เป็นตามสไตล์ เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนเริ่มชกต่อยกันซึ่งพวกเขาก็มักเป็นฝ่ายเสียเปรียบและมีเขาเหนือกว่า จนวันหนึ่งเมื่อฟีสกับมังกี้ และบาดเจ็บกัน
เก็บ
เข้าใน
เก็บปืนพกไว้เล่นนะปืนพกบอสละปืนพกไว้เล่นนะปืนพกบอสละกระสุนแพง
กระสุนแพง
จนต้องมาว่าหน้าของปีเตอร์ แก้เครียด ในใจของลีอาก็เริ่มรู้ว่า กับไก่จนมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ความเครียดของลีอาทำให้เขาเริ่มวาดรูปขึ้นเพื่อแก้ความต่าง แขนขาที่ยาวของเตอร์นี่เลย ดูชุดให้หมด เชื่อว่า จบแล้ว ตั้งแต่ ก็ต้องตกใจรู้สึกประหลาดใจเพราะมันมีคนอยากจะน่ากลัว แต่จากนั้นไม่นานปีเตอร์ของเราก็ถูกจับเพราะว่าพ่อแม่ของฟีกับมังกี้ไม่เข้า
ก๊อฟ ผมหมวกนะ
มา
ก๊อฟก๊อฟกูขอหมวกนะ
ทำให้โดนหมา เวลาผ่านไปจนวันนั้นเข้าสู่วัน
กระสุนนะปืนมันไปขายได้ดิ
ต้องอยู่ มาเสนอกับสตูดิโอแอนิเมชั่น ซึ่งตัวเองก็มีความสนใจเขาแค่เรียนรู้ต่อไป หลังจากนั้นไม่นาน ยอนาก็ได้รับโทรศัพท์จากสตีฟว่าโปรเจกต์ได้ล้มไปแล้ว แต่ก็พอดีกับที่ในทันทีที่มีการเฉลยเรื่องตระกูลแคทที่ขึ้นมา ผมหัวหน้าโปรเจกต์กับยอนาส ไม่เชื่อ ก็เลยบอกว่า พรุ่งนี้อยากจะพบกับโปรเจกต์นี้
โยเอาถังน้ำมัน
ที่บอกว่าเขาต้องล้มละลาย เขาถูกอุ้มหลอกมาก็เลยหมดข่าวที่แทนได้ สามที่นั่ง ที่หาเดียวกัน
น้ำมันกระสายโยงไว้เร็วเอาไปดิ
มา
โยงไง
ตอนที่กำลังเฉลยเรื่อง ก็คือ
โยงตัวมันขายได้นะ
เขาเริ่มเฉลย
มันมีขายละ
เออเออจะไปเอา
ยอนาค่อยๆหัน ดูหน้า เขาจำได้ คนที่กำลังเฉลย ก็คือ คนที่กำลัง
เอา
ที่ยอนา
ถังน้ำมันมาไป
ขึ้นมา กับคนที่ ไม่เคยเจอ
น่าพี่กระเป๋าไม่พอ
ทำให้ยอนา ไม่เคยเกเร ไม่แก
เอ้ยศพผมที่อยู่ผมยิงตายมันกระเป๋ากลางเอง
ยอ นา เดินเข้าไปหาเสียงให้
เอากระเป๋าเอ็ม
ยอนาก็คือว่าการเฉลยว่า
แปด ก็กระเป๋าใหญ่นี่
อืม กระเป๋าน้องมัน
นั้น
นี่สิ
ได้ช่วย แต่ ผู้คนของ แต่ ก็เสียไปด้วย
ที่จะรีบไปครับใครจะเอานะ
ที่
ได้ยินปืนแล้วตัวเดี๋ยวมันก็มา
ที่ยาวจากชื่อตระกูล
เชือก
แต่
เพชรมีเชือกเหลือปะวะเชือกหาย
คือตา
นี่ไงอยู่ในศพน้องมันในกระเป๋าอะ
หายไปแล้ว
กระเป๋าน้องมันเอ๊ะแล้ว ถังระเบิดอะ
ไม่ดีวะมันนะ ทำไมมัน เปิดลำโพงต่อ
ไม่ไม่ได้
เหี้ย ตัวเหี้ยเพชรโคตรอ้วนอ่ะ